คิดถึงใครคนนั้น อดีตที่ลืมไม่ลง จะนั่งจะนอนสุดจะตรง คิดถึงแต่ไม่รู้อยู่ไหน แกล้งจนอ่อนล้าเหตุผ่านมาสุดใจฝืน โอ้ อดีตช่างคมคืนเฮ้ยขอขอขอคมคืนอีกไหม มันลืมลืมคิง
เอาใหม่
ฉันอ่อนล้าเหตุผ่านมาสุดใจฝืน โอ้อดีตไม่ได้
โอ้อดีต
โอ้อดีต ฉันคงคืน
อยากย้อนคืนแก้ไขก็ไร้ทาง
โอเคครับ ถ้าแกล้งจนอ่อนล้าเหตุผ่านมาสุดใจฝืน โอ้อดีตฉันคมคืน ขอใหม่ ถ้าแกล้งจนอ่อนล้าเหตุผ่านมาสุดใจฝืนโอ้อดีตฉันคมคืน ไม่ได้ไหม
ยังไม่ได้อ่ะอีกทีนึง
ได้ครับ จนอ่อนล้า ชะตาแกล้งจนอ่อนล้าเหตุผ่านมาสุดใจฝืน
แสนอะไปอีกเพราะแสนรักแสนห่วงเกินใคร
แสนห่วงเกินใคร
อ่าใช่ใช่ครับอย่างนั้นแหละ
หากได้พบจะกอดให้แสนนานเพราะแสนรักแสนห่วงเกินใคร อยากบอกว่า คิดถึงมากมาย สุดหัวใจที่มี
นี่แหละเต้ยที่พี่ต้องการ
โอเคอุ้ยใจชื้น
เพราะว่า พอเราลบความตรงนั้นปุ๊บใช่ป่ะพอมันไปวักหลังปุ๊บมันจะดูว่าไม่เหนื่อย
ครับ หากได้พบจะกอดให้แสนนานเพราะแสนรักแสนห่วงเกินใคร อยากบอกว่า คิดถึงมากมาย
โอ้โหตรงนี้อ้อนมาก
สุดหัวใจ ที่มี
ตรงนี้อ้อนได้อ้อนได้ใจเลยอ่ะ
ได้อยู่ใช่ไหมพี่
เนี่ยมากมายเนี่ย เนี่ย
โอเค อยากบอกว่าคิดถึงมากมาย สุดหัวใจ ที่มี อยากพบเจอ อยากพบหน้า เฝ้าแต่ห่วงหา ตั้งแต่วันที่จากไกล หากได้พบจะกอดให้แสนนาน เพราะแสนรักแสนห่วงเกินใคร อยากบอกว่าคิดถึงมาก
ไม่ใช่ตัวนี้เราจะลาก จะได้ไหมเราทำเมื่อกี้
ใคร อ๋อ มันต้องลากตรงไหน มากมายไม่ใช่เหรอพี่
ไม่ใช่
รักแสนห่วงเกินใคร
ใคร
อ๋ออ๋อ
บอกบอกว่า
โอเค
เห็นป่ะ
ลืมลืมข่าว
เอาใหม่นะ
จ้ะ <coughs> วันที่จากไกล
ไป
หากได้พบจะกอดเอานี่เอาแล้วเหรอ
เอาเลย
โอเคโอเค อยากพบเจอ อยากพบหน้า เฝ้าแต่ห่วงหา ตั้งแต่วันที่จากไกล หากได้พบจะกอดให้แสนนาน เพราะแสนรักแสนห่วงเกินใคร อยากบอกว่าคิดถึงมากมาย สุดหัวใจ ที่มี ยังไม่ถึง
ถูกแล้ว
หนูว่ายังไม่ถึงอ่ะ มันไปได้อีก อยากพบเจอ อยากพบหน้า เฝ้า แต่ห่วงหา ตั้งแต่วันที่จากไกล หากได้พบจะกอดให้แสนนาน
ลองฟังวันนี้ที่เฝ้าคอยตอนจบ
จะรอคอยคอยวันนี้ วันนี้ที่เฝ้า คอย
มันได้สองแบบนะ อันนี้ก็เพราะแต่อีกอันหนึ่ง
คอย
เฝ้า คือหายไปเลย
วันนี้
อ๋อ
ที่
วันนี้ เนี่ย
เนี่ยมันมีข้างหน้าแล้วพี่
อ๋อได้นี่ได้แล้วเนาะเออเนี่ย
วันนี้
มันมีข้างหน้าแล้วตัวหนึ่ง
อ๋อมีข้างหน้าแล้วใช่ไหม
ที่เฝ้า
นี่เนี่ยเนี่ย เนี่ย
เออเออได้ได้
วันนี้ ที่เฝ้า
อ๋อมีข้างหน้าตัวหนึ่งแล้ว
มันมีข้างหน้าตัวหนึ่งแล้ว
ลองลองความฟังคำว่าเฝ้าคอยดิ
คอย
วันนี้ที่เฝ้าคอย
คือหายไปนิดนึงอ่ะแล้วค่อยมาคอย อ่า อันนี้ก็เพราะนะแต่
ที่เฝ้า
เหมือนเว้นหายใจเฮือกหนึ่ง
อ่าอ่า
คอ
คือให้มันคนมันลุ้นคำเนี้ย
ย ที่เฝ้า คอ
เฝ้านี่ เว้นไว้นิดนึงแล้วค่อยคอยต้องอัดคำว่าคอยใหม่
อัดใหม่
อ่า
ได้ครับ
แต่แต่เอาไว้สองเวอร์ชันก็ได้
ได้
อันนี้ก็เพราะ
เฝ้า คอย
เดี๋ยวลองมาเลือกกันอีกที
คือคอยคำหลังมันต้องต้องบานออกคอย ใหญ่ขึ้นแล้วก็เล็กลง เออนั่น
อ่ะนะ
จะรอคอยคอยวันนี้ วันนี้ที่เฝ้า คอย
แจ๋ว
เอาแต่ข้างหลังนี้นะ
นี่แหละ ต้องอย่างนี้เลย
โอเค
แจ๋วแจ๋ว
วันนี้ ที่เฝ้า คอย วันนี้ ที่เฝ้า คอ
เห็นไหมมันได้อารมณ์เหมือนกันเลยนะ
ย
ใช่ใช่
มันเหมือนคน หยุดถอนหายใจแล้วหยุดสะอื้นหยุดอะไรก็ได้ที่มันหายไปอะ
อืม
รายการอะไรชอบพาคนร้องไห้
วันนี้
เนาะมีแต่คนบอก <laughs> รายการอะไร
วันนี้ อยากพบเจอ อยากพบหน้า เฝ้า แต่ห่วงหา ตั้งแต่วันที่จากไกล หากได้พบจะกอดให้แสนนานเพราะแสนรักแสนห่วงเกินใคร อยากบอกว่าคิดถึงมากมาย สุดหัวใจ ที่มี ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัด พรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า